ไม่น้อยกว่า 12 ปีที่แม่อ่าวจากบ้านเกิดทางตอนใต้ของพม่ามาใช้ชีวิตในมหาชัยในฐานะแรงงานข้ามชาติ ทำมาหลายงานตั้งแต่ลูกจ้างเรือประมงไปจนถึงพนักงานบริษัทผลิตเครื่องอลูมิเนียม หากไม่ทิ้งวัฒนธรรมในวิถีเดิม จึงร่วมกับเพื่อนแรงงานอีกกว่า 10 คน ตั้งคณะการแสดงพื้นบ้าน เพื่อเป็นอีกเครื่องมือสื่อสารวัฒนธรรมและเรื่องราวชีวิตแรงงานไปสู่สังคม เช่นสิทธิและความเป็นธรรมในการจ้างงาน การได้ถ่ายทอดบนเวทีเปิดตัวสารคดีแรงงานเพื่อนบ้านยิ่งสร้างความภูมิใจไม่น้อย และหวังให้ทุกสื่อที่สร้างสรรค์กระตุ้นสังคมไทยให้มองกันด้วยมิตรภาพและความเข้าใจมากขึ้น
ကျွန်တော်အခုလက်ရှိလုပ်တာကတော့ကျွန်တော်အလူမီနီယံမှာလုပ်ပါတယ်ကျွန်တော်ဖူဂျီအလူမီနီယံလုပ်ပါတယ်ကျွန်တော်အခုပြင်ဆင်လာတဲ့ကျွန်တော်ရေးဆက်ထား တဲ့တချင်းက
แรงงานชาวพม่าวัย 34 ปีบอกว่ายังมีแรงงานอีกมากที่อาจไม่ได้รับสิทธิเท่าเทียมไม่ได้ถูกมองในฐานะเพื่อนมนุษย์ซึ่งเขาหวังให้การสื่อสารเบื้องหลังชีวิตแรงงานเป็นประโยชน์กับกลุ่มแรงงานพม่าในไทย
การที่เขาเข้ามาเนี่ยก็คงไม่อยากให้เผชิญปัญหาเป็นแบบในเสือป่าจระเข้แต่มาด้วยมาอยู่ที่นี่เนี่ยนะครับก็อาจจะเราต้องมองเขาในเชิงของคุณค่านะครับมองถึงเรื่องของ การย้ายถิ่นที่ปลอดภัยมองถึงเรื่องของสิทธิมนุษยชนเรื่องการคุ้มครองนะครับ
ประมาณนี้997น่าจะปีนี้
แรงงานด้วย
ใช่ครับแล้วก็ถ้า
โจทย์สำคัญในการทำงานด้านแรงงานข้ามชาติก็คือการสร้างทัศนคติเชิงบวกให้เกิดขึ้นกับแรงงานเหล่านี้ค่ะซึ่งก็จะทำให้เห็นว่าชีวิตของพวกเขานั้นสำคัญกับการพัฒนาประเทศและเป็นเพื่อนบ้านรั้วเดียวกันกับเราด้วยนะคะจากเวทีเปิดตัวสารคดีในคราวนี้ก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งค่ะที่แง่มุมชีวิตของพวกเขาในแง่มุมต่างๆนั้นได้สะท้อนไปสู่สังคมค่ะ
แรงงานข้ามชาติ
เส้นทางชีวิตของสองสามีภรรยาซินมาลินและนายตูวินกับชีวิตใหม่ที่กำลังเกิดมาเรื่องราวของแรงงานรับจ้างในสวนกุหลาบอำเภอพบพระจังหวัดตากหรือแม้แต่ฝันถึงโอกาสทางการศึกษาของสามลูกหลานแรงงานและพลอยที่ขยันเรียนรู้จนได้เป็นครูสอนภาษาอังกฤษในจังหวัดระนอง
แม้ว่าเราคิดว่าเราอบอุ่นหรือว่าเรามีความสุขแค่ไหนก็ไม่ใช่บ้านของเราอยู่ดี สักวันหนึ่งก็เราต้องกลับไปบ้านของตัวเอง
ยังมีอีกแง่มุมบวกของชีวิตหมวยแรงแม่บ้านชาวไทยใหญ่วัย 26 ปีที่ผูกพันกับนายจ้างจนไม่ต่างกับคนในครอบครัวเป็นอีกหนึ่งสารคดีชุดแรงงานเพื่อนบ้าน 5 ตอนจาก 7 ชีวิตต่างเส้นทางอาชีพที่ผู้ผลิตใช้เวลากว่า 1 ปีตีแผ่ประเด็นทางสังคมเพื่อขับเคลื่อนวาระแรงงานข้ามชาติผ่านสื่อสาธารณะเพื่อสร้างความเข้าใจกันในฐานะเพื่อนบ้านรั้วเดียวกัน
ประมงทำไมเราซื้ออาหารทะเลราคาถูกได้ก็เนี่ยค่าแรงราคาถูกไงนะครับมันมีความสัมพันธ์กับเราอยู่แล้วหรืออย่างเช่นตอนแรกจะเป็นดอกกุหลาบอย่างเงี้ยทำไมเราถึงมีดอกกุหลาบได้ทั้งปีหรือว่าทำไมเราถึงมีคนทำดอกกุหลาบมาให้เราได้ทุกวันอะไรเงี้ย ทั้งที่ค่าแรงมันถูกอะไรเงี้ยเนี่ยคือสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะสะท้อนว่าจริงๆแล้วเบื้องหลังชีวิตของแรงงานข้ามชาติเนี่ยเป็นแบบไหนและอีกอย่างนึงคือว่าหลังจากฉายไปแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่ามันน่าจะสร้างทัศนคติในเชิงบวกหรือความเข้าอกเข้าใจได้มากขึ้น
เท่าที่เห็นเพื่อนๆแล้วก็บัถ้ามาเทียบกับตัวเองเนาะตัวเองได้สิทธิ์เยอะกว่าแล้วก็ได้โอกาสเยอะกว่าคนอื่นๆแรงงานแม่บ้านอื่นๆนะคะ
แต่ว่าชีวิตของส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นก็มีหลายคนที่เจอนายจ้างที่ไม่ดีหนูมองยังไงอะ
ค่ะ รู้สึกว่า ยัง สงสารเพื่อนๆเนาะแต่ก็ เขาก็อาจจะยังไม่เข้าถึงนายจ้างหรือเปล่าเนาะแล้ว ก็มีหลายๆคนที่ทำงานเป็น 7-8 ปีไม่ได้สตางค์อย่างเงี้ยก็รู้สึกสงสารเขามาก
สิ่งที่เราค้นพบระหว่างทางคือว่า กับ
สารคดีแรงงานเพื่อนบ้านเกิดจากความร่วมมือของ ThaiPBS เครือข่ายทำงานด้านแรงงานข้ามชาติและผู้ผลิตอิสระภาคพลเมืองตามแนวทางในการสื่อสารประเด็นทางสังคมให้กว้างขวางขึ้นโดยหยิบยกตัวอย่างชีวิตแรงงานพม่าที่มีหลากมุมหลายเชื้อสายเช่นพม่าไทยใหญ่และมอญในสถานการณ์ปัจจุบันที่เข้าไม่ถึงบริการของรัฐหรือถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนรวมถึงสื่อวิถีที่เป็นอยู่เพื่อความเข้าใจในเขาและเราอันจะนำไปสู่การเปิดใจยอมรับกันและกัน น้ำอ้อยจำจิตไทย PBS รายงาน
ดิน ข้ามพ้น หัวใจของ